สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่นะคะไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะมีพลังงานบางอย่างส่งมาถึงคุณเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เขามานะคะส่งตรงมาถึงคุณเลยณช่วงเวลานี้พวกเขามากันแล้วนะคะมาหาคุณโดยตรงณค่ำคืนนี้มาเพื่อบอกสิ่งนี้ให้กับคุณนะคะคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงคลิปนี้ได้หรอกค่ะเพราะเขาส่งตรงมาหาคุณนั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะพวกเขาเหล่านั้นนะคะมากันมาเพื่อจะสื่อสารสิ่งนี้ให้กับคุณนั่นเองนะคะเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะเขาถึงมาบอกกับคุณค่ำคืนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะส่งตรงมาถึงคุณนะคะพวกเขามากันแล้วแล้วส่งตรงมาให้ถึงคุณมาบอกคุณว่านะคะให้คุณเตรียมรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหนทางใหม่ๆเป้าหมายที่คุณวางไว้กำลังจะสำเร็จให้คุณมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณความสำเร็จครั้งใหม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและที่สำคัญ นะคะคุณเตรียมรับความสุขกลับมาหาคุณอีกครั้งถ้าคนที่เป็นครอบครัวนะคะครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหรือถ้าคุณเป็นคนโสดจะมีคู่จะมีคนมาแอบชอบคุณมาบอกรักคุณนั่นเองนะคะสำหรับคนโสดนะคะเป็นรักต่างวัยบางคนรักเก่าจะรีเทิร์นด้วยซ้ำนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่พวกเขามาบอกกันนะคะกลุ่มสิ่งลี้ลับนะคะกลุ่มพลังงานจิตเป็นพลังงานที่ดีนั่นเองนะคะพวกเขามาสื่อกับคุณบอกว่าให้คุณเตรียมรับความสุขที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณคุณจะมีความสุขเหลือๆคุณจะมีความสุขเหลือล้นบางคนถ้าเป็นเจ้าหนี้อยู่นะคะลูกหนี้กำลังจะเอาเงินมาให้นั่นเองความรักก็จะสุกงอมนั่นเองนะคะจะมีคนมาบอกรักคุณนั่นเองนะคะทุกคนค่ะและในตอนนี้เวลานี้พวกเขาเหล่านั้นนะคะอยากจะบอกอะไรคุณตอนนี้เวลานี้เขามองพลังงานคุณเป็นอย่างไรคะนะคะณตอนนี้เวลานี้เขาจับจ้องมองคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะบารมีของคุณเต็มเปี่ยม คุณเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คุณเป็นนักสู้ที่ท้าทาย ไม่ว่ายิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณมองหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอนะคะ แล้วคุณก็พยายามก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณฝันไว้ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้คุณจะเดินคนเดียวก็ตามแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เขามองคุณว่าเป็นอย่างนี้ และโอกาสของคุณกำลังจะมาถึง โอกาสในเรื่องการงานนะคะ การงานความสำเร็จทุกสิ่งอย่างที่คุณก้าวข้ามเรื่องเลวร้าย คุณเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขาก้าวข้ามภูเขาเป็นหลายร้อยลูกขึ้นมา นี่คือความสำเร็จเหมือนชีวิตคุณนะคะ ชื่อเสียงเงินทองของคุณจะเกิดขึ้น อย่าลืมนะคะ เวลาไปทำบุญอย่าลืมไปตีฆ้องนะคะ ชื่อเสียงของคุณมาแล้วค่ะ สิ่งที่เขามาบอกคุณณตอนนี้เวลานี้ให้คุณเตรียมรับชื่อเสียงบารมีของคุณกำลังจะมานั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาได้มองเห็นตัวตนของคุณว่านะคะ บารมีของคุณกำลังเกิดนั่นเองไม่เกิดได้ไงคะ และอำนาจวาสนาบารมีไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้ แม้ว่าคนคนนั้นผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนหน้าตาดุมีอำนาจวาสนาขนาดไหน เมื่อเขาได้จับจ้องมองที่คุณ เขาก็จะสยบ ด้วยสายตาที่คุณมองเขา คุณไม่ใช่ คุณอาจจะเป็นคนดุ คุณอาจจะเป็นคนพูดตรงก็จริงนะคะ แต่บางครั้งคุณก็รู้ว่าอันไหนควรดุ อันไหนควรที่แบบผ่อนหนักผ่อนเบา นั่นเองค่ะ และนับจากนี้เขามองอะไรในตัวคุณคะ เขาถึงอยากจะมาบอกคุณว่าวาสนาของคุณได้เกิดแล้ว นั่นเองค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นับจากนี้คุณถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้ คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงคลิปนี้ได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ยิ่งถ้าผู้ชายนะคะ โอกาสการงานธุรกิจการงานของคุณที่วางไว้จะประสบความสำเร็จเป้าหมายของคุณนับจากนี้เขามาเพื่อมาส่งความสุข มาบอกให้คุณได้รับความสุข นะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย The Emperor ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้นะคะ คุณวางแผนอะไร คุณลงมือทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ธุรกิจการงานของคุณ ณ เดือนมิถุนายน วันที่ 1 มิถุนายน เป็นวันฤกษ์ดี แล้วใครยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่บ้าน เดี๋ยวเราจะโพสต์ให้คืนนี้เราเพิ่งมีเวลาว่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคุณก็ไปไหว้นะคะ วันที่ 31 นั่นเองเทศกาลไหว้บะจ่างก็คือวันเสาร์นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ แต่ถ้าใครไหว้แล้วก็ถือว่าดีโชคลาภมีทุกคน และนี่คืออำนาจวาสนาของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง วาสนาตกถึงตัวคุณแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือความสุข ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย โอกาสคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าได้ทำธุรกิจค้าขายกับคนต่างชาติ นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จวาสนาบารมีของคุณ การเงินไม่ต้องพูดถึงค่ะ เมื่อตก นะคะเมื่อตกมหาราชานะคะการงานธุรกิจการงานนี่คือตกเรื่องการงานแล้วการงานเป็น The Emperor การงานของคุณจะสูงส่งการงานของคุณจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่แบบที่คนอื่นเทียบไม่ได้นั่นเองแม้แต่คู่แข่งยังจะมาถามไอเดียคุณเลยว่าทำไมคุณถึงได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณทั้งที่นะคะผลิตภัณฑ์แบรนด์ของคุณก็เหมือนของเขานั่นเองนี่แหละค่ะคู่แข่งจะได้เรียนรู้นะคะคู่แข่งจะแพ้ภัยด้วยตัวเองนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนับจากนี้นะคะความสุขของคุณนี่คืออะไรคะนี่คือ Page of Cup ความสุขของคุณจะเกิดขึ้นเร็วมากให้คุณสร้างความสุขให้กับตัวเองเหมือนชีวิตนี้เห็นไหมคะถ้ามีร่มกลางแสดงว่าความสุขของคุณก้าวเข้ามาแล้วนะคะก้าวเข้ามาแบบเร็วในเดือนมิถุนาไม่เร็วได้ยังไงคะคุณมุ่งหน้าคุณมีอาชา2ตัวพามุ่งสู่เข้าไปสู่จุดหมายในชีวิตคุณนี่คือ Page of Cup Page of Cup ก็คือนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณมี Sixth Sense จงเชื่อ Sixth Sense Sixth Sense ของคุณแรงมากนั่นเองนะคะสัมผัสที่6ของคุณแรงมากนับจากนี้โอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องธุรกิจการงานและในเรื่องบารมีนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะนี่ค่ะ นี่อะไรคะ3ถ้วยนะคะนับจากนี้คุณเตรียมตัวเริงร่าเลยค่ะนะคะคุณจะปล่อยตัวเองชิลสบายมากเพราะอะไรเตรียมตัวมีความสุขนะคะ3ถ้วยไม่มีอะไรดีที่สุดเท่า3ถ้วยเพราะคือการเฉลิมฉลองบางคนจะได้ไปงานนะคะไปพบปะสังคมบางคนจะได้ออกงานมากยิ่งขึ้นยิ่งคุณออกงานมากยิ่งขึ้นความสวยความออร่าความฉลาดการเรียนรู้ผู้คนนะคะได้เรียนรู้ passion ใหม่ๆได้เห็นโอกาสใหม่ๆคุณจะมี passion ดีๆเข้ามานะคะในองค์กรของคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะคุณจะได้เดินทางแล้วการเดินทางครั้งนี้จะนำพาความสุขมาสู่คุณนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงธุรกิจองค์กรของคุณกำลังจะส่งคุณให้ไปนะคะให้ได้เดินทางหรือว่าไปศึกษาดูงานหรือธุรกิจของคุณเองก็ได้นะคะคุณจะได้เดินทางบางคนจะได้ไปเที่ยวทะเลด้วยซ้ำนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ ใครที่อยากมีคู่รักนะคะคุณจะได้เจอคู่รักแต่ถ้าคุณจะได้ไปงานแต่งแน่นอนค่ะบางคนนะคะแต่ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะใครเป็นคนโสดคุณจะได้เจอคุณจะได้มีโอกาสนะคะโอกาสเจอรักแท้ รักที่แท้จริงเป็นรักต่างวัยนะคะ บางคนอาจจะมีอายุไล่เลี่ยกัน แต่บางคนก็คือห่างกันเลย ไม่เป็นไร แต่ความสุขคุณจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องความรัก แต่ถ้าคนที่มีครอบครัว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งในเดือนมิถุนายน มิถุนาคือความยั่งยืนในชีวิตคุณ เพราะว่ามิถุนาเป็นปลายของธาตุลมนั่นเองนะคะ แล้วความสุขจะมาจะเคลื่อนที่เร็วมากเหมือนพายุนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ และยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่พวกเขามาบอกคุณว่าคุณเตรียมตัวรับความสุขในเดือนมิถุนายนเต็มที่เลยค่ะ นับจากนี้นะคะ นับจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความรักของคุณกำลังจะสุกงอม เตรียมตัวรับข่าวดีบางคนจะได้ไปงานแต่งนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นะคะ เรื่องการเงินมันถึงฤดูแห่ง เงินเข้าบัญชีคุณแล้ว มันถึงฤดูแห่งการเงินเข้าบัญชีคุณแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ Seven of Pentacles ฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว ฤดูแห่งการมีเงินเข้าในบัญชีคุณอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ เดือนมิถุนาเตรียมเปิดกระเป๋าซื้อกระเป๋าใหม่ทำความสะอาดกระเป๋าซะนะคะ ถ้าใครมีกระเป๋าตังก็เตรียมตัวนะคะ หรือใช้แอปอะไรก็ตามนะคะ นับจากนี้คุณจะมีเงินเก็บเงินออม เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้โอกาสใหม่ๆของคุณกำลังจะนำพาให้คุณมีเงินเก็บเงินออม สิ่งที่เขามาบอกคุณว่าให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ ก็คือความสุขนั่นเองนะคะ ความสุขในเดือนมิถุนายนทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคะ นับจากนี้ต่อค่ะ โอเคนะคะ เพิ่งเจอไพ่ร้าย นะคะ นี่คือนะคะ Five of Swords นะคะ 5 ธนู 5 ธนูหมายความว่าการที่คุณได้สู้อยู่คนเดียวนะคะ เห็นไหมคะ กว่าคุณจะขึ้นเป็นราชา คุณก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย ได้เรียนรู้คนที่จากคุณไป ได้เรียนรู้คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเวลาที่คุณยืนหยัดอยู่คนเดียว คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ตัวคุณจะเจอคลื่นที่โหมกระหน่ำขนาดไหน ชีวิตที่มืดมนขนาดไหนนะคะ ชีวิตที่มีแต่เมฆหมอกปกคลุมไปทั้งตัว คุณก็ไม่กลัว คุณก็ลุกขึ้นสู้ แม้ฟ้าฝนจะร้อง ฟ้าจะโหมกระหน่ำ ขนาดไหน คุณก็ไม่เกรงกลัว แม้คุณจะอยู่คนเดียวก็ตามแต่ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับมา เขามองเห็นความพยายามของคุณ ความเป็นนักสู้ของคุณ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกค่ะ คุณนั่นเองนะคะ เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลายที่หวังดีและปรารถนาดีกับคุณนั่นเองนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นเหล่าสรรพวิญญาณนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามีดวงจิตหลายๆดวงมาบอกคุณต่อค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ให้คุณได้เข้าใจการงานของคุณ นะคะ คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เรียนรู้และเข้าใจความเจ็บปวด เวลาไม่เหลือใคร และเรียนรู้ความสุข ความยิ่งใหญ่ในชีวิตนับจากนี้ การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา นี่คือ Eight of นะคะ Eight of Pentacles เงินมาจากไหนคะ จากการพัฒนานะคะ การที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้คุณจะอยู่คนเดียว คุณก็ฝึกยิงธนู ทั้งที่มีเมฆหมอก มีฟ้าร้อง มีมืด มีเมฆฝนปกคลุม คุณก็ไม่ยอมที่จะหยุดยิงธนู นั่นเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณคือนักสู้นะคะ นี่แหละค่ะ เหมือนนักกีฬาโอลิมปิกหลายๆคน เขายอมนะคะ ทนเหน็บ ทนหนาว ทนร้อน ทนหนาว ทนทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนถึงขนาดกินข้าวในสนามฝึกซ้อม เพราะอะไรคะ เขาอยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ตัวคุณก็เหมือนนักโอลิมปิกเนี่ยค่ะ แต่เป็นนักโอลิมปิก ชีวิตของตัวเองนะคะ คุณเป็นนักโอลิมปิกของชีวิตของตัวเอง คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวด คุณทานข้าวในสนามความเจ็บปวดมาแล้ว นับจากนี้มันคือโอกาสของคุณ โอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องการเงิน การเงินคือคุณสร้างมาเอง ไม่ใช่ใครสร้างให้ ไม่ใช่ใครมาหยิบยื่นให้คุณ คุณนั่นแหละเป็นคนที่สร้างเอง คุณได้ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดมาแล้ว นี่คือ ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับจากความเจ็บปวดจากความอดความทนของคุณ จากความมานะพยายามของคุณนั่นเอง ไม่มีใครส่งมาให้คุณ แต่นะคะ เม็ดเงินทั้งหลายที่ส่งเข้าบัญชีคุณ เม็ดเงินทั้งหลายที่เข้าในองค์กรคุณ คือความพยายามของคุณนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะโปรดชมตัวเองนะคะ ให้คุณชมตัวเองนะคะ เม็ดเงินทั้งหลายที่เข้ามา มาจากความมุ่งมั่นและความพยายามและที่สุดความทะเยอทะยานของคุณ ความที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้มานะคะ เม็ดเงินทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความยิ่งใหญ่ วาสนาบารมีก็ขึ้นมา ก็เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ เพราะตัวคุณเองเท่านั้น ไม่มีใครเลยนะคะ อาจจะมีคนสองคนก็คือคนรอบข้างคุณ แต่คุณก็คือคนที่ พยุงตัวเองให้ลุกขึ้นสู้แม้ในยามที่คนอื่นท้อ แม้ในยามที่คนอื่นหันหลังให้กับคุณ นี่คือผลตอบแทนและกำไรที่คุณได้มาอย่างคุ้มค่าและมหาศาลต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และนับจากนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด จะมีคนมามอบโอกาสให้คุณนี่คือ Knight of Cup นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดยังไงคุณก็เจอคู่ เพราะมันขึ้น The Lover The Lover แล้วก็ Six of Cup แล้วก็ Knight of Cup นั่นเองนะคะ บางคนคนโสดนะคะ เอาเอ่ยถึงคนโสดก่อนนะ คนโสดคุณเตรียมตัวเลยค่ะ ชีวิตหัวใจของคุณจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง จะมีคนรูปงามอายุ 25 ปีขึ้นไปนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายมาหยิบยื่นความรักมาบอกว่า เอ้ย เขาแอบชอบคุณอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่คนสมรสแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมี ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองค่ะแล้วจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะนี่คือสำหรับแต่ถ้าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือองค์กรของคุณก็ตามลูกน้องหรือบริวารของคุณหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณทำอยู่คุณจะได้รับการตอบคำว่า say yes จากหน่วยงานอื่นนั่นเองนะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองค่ะต่อค่ะ balance นี่คืออะไรคะ นะคะเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักคุณ balance ตัวเองได้แล้วนั่นเองคุณเข้าใจแล้วคุณจะไม่งี่เง่าคุณจะไม่ขี้หึงไม่ขี้หวงไม่ขี้ระแวงอีกต่อไปแล้วคุณได้ปล่อยวางแล้วนั่นเองนะคะถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะนับจากนี้เมื่อคุณปล่อยวางคุณไม่ได้เป็นคนงี่เง่าคุณไม่ได้ขี้หึงคุณไม่ได้ขี้หวงคุณไม่ได้ขี้ระแวงคุณไม่อะไรแล้วนะคะคุณได้ปล่อยวางเรียบร้อยแล้วนับจากนี้ชีวิตที่ดีๆคุณโฟกัสที่เป้าหมายคุณมากกว่านั่นเองเป้าหมายของคุณคืออะไรคะคือวาสนาบารมีคือเงินทองจริงไหมคะนะคะเพราะมันขึ้นเงินในเรื่องความรักคุณ balance แล้วจะมีก็มีจะไม่มีก็ไม่เป็นไรนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้มันถึงเวลาแห่งบารมีของคุณเกิดแล้วนี่อะไรคะนี่ก็คือ Page of Wands นะคะธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายถึงเวลาในการเพาะพันธุ์ขยายสายพันธุ์หมายความว่าอะไรนะคะธุรกิจการงานของคุณคงที่ถึงเวลาที่คุณจะขยายสายพันธุ์นอกจากจะปลูกต้นที่1แล้วคุณจะต้องปลูกต้นที่2ปลูกต้นที่3ไปเพาะกิ่งหรือชำกิ่งเอากิ่งนี้ไปขายนี่แหละค่ะถึงเวลาในการนะคะขยายสาขาธุรกิจการงานของคุณคุณได้วางแผนมาเรียบร้อยแล้วเหมือนคุณกำลังได้เจอสิ่งใหม่ๆโอกาสชีวิตของคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับช่วงนี้สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นมาบอกคุณก็คือความสุขในเรื่องการงานความสุขในด้านการเงินความสุขในเรื่องความรักนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาบอกว่านะคะคุณไม่ต้องไปชื่นชมใครเลยคุณชื่นชมตัวคุณเองเพราะตัวคุณนั่นแหละค่ะที่ balance ชีวิตตัวเองได้คุณสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ตอนนี้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะแล้วคุณเปลี่ยนแปลงคุณเปลี่ยน mindset ของตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองจากที่คิดว่าทำไมคนนั้นเขาไม่เห็นใจเราคนนี้เขาไม่เห็นใจเราคุณไม่ได้โฟกัสในจุดนั้นแล้วคุณโฟกัสในเรื่องงานคุณโฟกัสในความสุขของตัวเองคุณรักสุขภาพตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วคุณก็ทำตัวให้ตัวเองสวยและมีออร่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองนะคะสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นมาสื่อกับคุณนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นเหล่าภพภูมิวิญญาณนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณมีความสุขมากดีแล้ว และคุณสวยขึ้น เมื่อคุณลุกขึ้นสู้โอกาสเงินทองนะคะ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมือนตัวที่เขามามองเห็นภาพคุณนี้แหละค่ะ และเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะ คุณเตรียมตัวรับความสุขรับโชคลาภได้เลยค่ะ โชคลาภทางด้านการงาน โชคลาภทางด้านการเงิน เงินของคุณนอกจากคุณจะด้วยความที่คุณมีมานะพยายามฝึกฝนเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว โชคชะตากำลังจะหนุนนำกำลังจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆนะคะ นี่คือเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณเพราะขึ้น The Wheel of Fortune เส้นทางที่เป็นเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ เป็นเส้นทางอนาคตของคุณ หรือชะตาชีวิตของคุณขีดไว้ตั้งแต่คุณจะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์แล้ว นั่นเองนะคะว่านี่แหละเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะ เดือนมิถุนายนนี้แหละ คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งในรอบ 12 ปี ในรอบ 18 ปี นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนเล็งเป้าหมายให้ถูกสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเพ่งไปทั้งแม้คุณปิดตา มันจะต้องเป็นเป้าหมายที่ตรงตามที่คุณวางไว้แน่นอน จงมีความเชื่อมั่นในตัวเอง จงมีความศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นและคิดว่าตัวเองทำได้ เมื่อคุณคิดว่าตัวเองทำได้ คุณก็จะยิงเข้าเป้านั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณนะต่อค่ะนะคะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ นับจากนี้นะคะ พลังงานเหล่าสิ่งสรรพวิญญาณทั้งหลาย หรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรก็ตามแต่เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราบอกแล้วไงเราบอกแล้วไงว่าเมื่อคุณ ตั้งเป้าหมายแล้วเล็งเป้าหมายแล้วเชื่อมั่นในศักยภาพแล้วเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ ชีวิตคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุขเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยค่ะประภาคารในชีวิตนี่คือแสงประภาคารนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดจากนะคะเป้าหมายของคุณคุณต้องใช้ระยะเวลาเห็นไหมคะระยะเวลาที่คุณไม่ยอมแพ้ที่คุณฝึกฝนนะคะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะไม่ต้องไปแข่งกับใครให้แข่งกับตัวเองในทุกๆวันก็พอนี่คือผลตอบรับที่คุณจะได้นะคะโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะคะเมื่อคุณเล็งเป้าหมายแล้วคุณเชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้นั่นเองเมื่อคุณไม่แน่ใจมันก็ไม่แน่ใจต่อไปแต่นี่คือคุณเล็งเป้าหมายที่ถูกแล้วคุณเชื่อมั่นในตัวเองเรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองและเตรียม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เตรียมรับความสุขสิคะ เตรียมรับเงินทองสิคะ นับจากนี้คำว่ามหาเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินตัวคุณนั่นเองนะคะ นี่คือศักยภาพที่มีในตัวคุณจำไว้นะคะ ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นี่คือนะคะสำนวนไทยที่ใช้ได้กับทุกยุคทุกวัยทุกสมัยนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณ นะคะ นับจากนี้คุณเห็นอะไรไหมคะ นี่คืออะไรคะ ถ้าเป็นลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภนะ เราบอกเลยนี่คือสัญลักษณ์ของเขาเฉยๆนะคะ แต่ทุกคนมีโอกาสนะคะ นี่คือราชินีถือไม้เท้า ตำแหน่งการงานธุรกิจการงานจากเด็กถือไม้เท้า นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีการขยายอาณาเขตที่กว้างใหญ่ ตำแหน่งงานของคุณที่คุณปรารถนา เมื่อคุณได้ฝึกซ้อม เมื่อคุณได้ลงมือทำความเชี่ยวชาญเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เมื่อความเชี่ยวชาญเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับคืออาณาจักรแห่งทุ่งสีเขียว ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าของคุณนั่นเอง นี่คือความสำเร็จถ้าคุณเป็นราชการนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้เลื่อนขั้น คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ในท่าที่การงานที่คุณปรารถนายังไงต่อคะ ในสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้นะคะ และที่สุดและที่สำคัญเราจะบอกเลยว่า ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย คุณจะได้มีโอกาสเข้าสังคมมากขึ้น โอกาสที่จะไปสัมมนา ไปอบรม ไปแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ ไปแลกเปลี่ยนนะคะ การพัฒนาตัวเอง หรืออะไรก็ตามแต่ มันจะมี passion ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ เข้าสู่ในองค์กรของคุณ เข้าสู่ในงานของคุณ ยิ่งคุณเดินทางนะคะ ยิ่งนำพาให้คุณมีแต่ความสุขเข้ามานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนฮวงจุ้ย เมื่อเราเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้กับตัวเอง สิ่งนั้น โอกาสนั้นยิ่งจะมาหาเราเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นอยากบอกคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god my god my god สาธุ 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 นับตั้งแต่บัดนี้ไปชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยม นี่คือ The Sun ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ชื่อเสียงเงินทองบารมีคับคั่ง นั่นเองนะคะ ชื่อเสียงเงินทองบารมีของคุณเหลือล้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย วาสนาบารมี แล้วใครไม่สามารถมาโกหก หรือมาทำร้ายคุณได้ เพราะคุณได้เรียนรู้ คุณได้ฝึกฝนจนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้ว คุณรู้ว่าใครมาแบบไหนนั่นเอง ความมานะอดทนของคุณ ความพยายามของคุณ ความไม่ย่อท้อ ความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่แหละค่ะ และที่สำคัญ The Sun เกิดแล้ว ไพ่ใบนี้ The Sun ไม่เคยเกิดเลย นะคะ เมื่อคุณได้รับตรงนี้แล้วช่วงวันที่ 31 นะคะ ช่วงวันหยุดของคุณให้คุณถวายบ๊ะจ่างหรือว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะ แล้วคุณจะมีโชคและที่สำคัญ คุณอย่าลืมไปตีฆ้อง ชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานเหมือนฆ้องระฆังในวัดโพหรือวัดพระแก้วก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือฆ้องระฆังชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานในปี 2568 และที่สำคัญในเดือนมิถุนายน 2568 นั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นมาบอกคุณ คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงคลิปนี้ได้หรอกค่ะ เพราะเขาจงใจให้คุณได้เห็นคลิปนี้ นั่นเองนี่คือวาสนาบารมีของคุณได้เปิดแล้วต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงโอกาสนี้ได้ เพราะตอนนี้โอกาสมาถึงคุณแล้วแสงสว่างแห่งวันใหม่มาถึงคุณแล้วนี่คือ Ace of Cup นะคะ passion ใหม่ๆ คุณลืม passion เก่าๆไปแล้ว เพราะว่า passion ตรงนั้นมันไม่มีค่าสำหรับคุณแล้ว นี่คือแสงตะวันแห่งวันใหม่ โอกาสแห่งวันใหม่ คุณได้เดินออกมาจากการหมด passion แล้ว passion ใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ถามว่าตรงนี้คุณรักไหมนะคะ คุณก็รัก แต่ว่าคุณรักไม่สุดนะคะ เพราะโชคชะตากำลังเปลี่ยนให้คุณนั่นเองนะคะ เปลี่ยนให้คุณเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย เปลี่ยนให้คุณเป็นคนใหม่ เป็นคนที่รู้คนมากขึ้น เป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่เชี่ยวชาญเฉพาะนะคะ เรื่องการงานเท่านั้น แต่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งกายภาพนะคะ รู้เขารู้เราใครมาแบบไหน คุณเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง กว่าคุณจะมาเป็น The Emperor กว่าคุณจะมาเป็นราชินีถือไม้เท้าและราชินีถือดาบ คุณต้องผ่านอุปสรรค ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านเมฆ ฟ้าฝนครึ้มอะไรมาต่างๆ นานา นี่แหละค่ะ แล้วคุณก็เชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณทำได้ คุณก็เชื่อมั่นว่าคุณทำได้นั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ คุณจะได้เดินออกมานะคะ คุณจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนนะคะ บางคนนอนไม่หลับ คุณจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนนั่นเองนะคะ บางคนมีความเป็นกังวลนอนไม่หลับนะคะ คุณจะไปกลัวอะไรเล่า คุณเดินออกมาจากความขาดแคลนแล้วนะคะ เห็นไหมคุณเดินออกมาจากความอ่อม ความยม ความเศร้า ความตม แล้วก็ความขาดแคลนแล้ว แล้วอย่างนี้ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลัวอะไรเล่า คุณได้เดินออกมาจากความขาดแคลน จากความอ่อม จากความยมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เห็นไหมคะ คุณถือกระเป๋าออกมาจากความขาดแคลน แล้วนี่คือเส้นทางนะคะ หมุดหมายในชีวิตของคุณ เส้นทางทางด้านการเงินของคุณ เป้าหมายของคุณคือนะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณประสบความสำเร็จ มีเงินหลั่งไหลเข้ามา 10 เหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคนครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุข การงานการเงิน คุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านการเงิน เป้าหมายของคุณคือการเงินและครอบครัวของคุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี นี่คือหมุดหมายในชีวิตคุณ เป้าหมายในชีวิตคุณกำลังจะส่งผลให้คุณ ถ้าตอนนี้คุณขาดแคลนอยู่ ถ้าตอนนี้คุณหมด passion หรืออะไรต่างๆ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะถึงเวลาเดือนมิถุนายน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงทั้งเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะกลัวอะไรเล่านะคะ นี่คือนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา ตอนนี้คุณมีความขาดแคลน คุณอยากมีเงิน คุณไม่ต้องเป็นกังวล คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน1,000,000%ค่ะ 1,000,000%เลยนะคะ นี่คือกองเงินของคุณ ความสุขของคุณนะคะ คุณจะได้รับเงินจากลูกหนี้ด้วยซ้ำบางคนและบางคนจะมีเงิน มีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายความสุขของคุณกลับคืนมาแล้ว ดวงชะตาของคุณนะคะ นับจากนี้คือเส้นทางชีวิตใหม่ๆของคุณ เส้นทางชีวิตทางด้านการเงิน มีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามา ความขาดแคลน ถ้าคุณมุ่งหมายอะไรนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเรียบร้อยแล้ว นี่คืออะไรคะ การเงินจะพรั่งพรูเส้นทางในด้านการเงินของคุณนับจากนี้ ความสุขแสงตะวันแห่งวันใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว คุณได้เดินออกมาจากความอ่อมความยมนั่นแล้วค่ะนะคะ ปัญหาชีวิตของคุณที่คุณเจออยู่นะคะณนี้คุณได้เดินออกมาแสงหาแสงตะวันแห่งวันใหม่ โอกาสใหม่ๆของคุณเรียบร้อยแล้ว ความสุขครั้งใหม่ การเงินของคุณเส้นทางทางด้านการเงินของคุณ นับจากนี้มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณจะเห็นเส้นทางทางด้านการเงินของคุณชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณมองเห็นเส้นทางทางด้านการเงิน เงินนั้นก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ แล้วความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เป้าหมายที่สำคัญ เล็งเป้าหมายให้ถูกนั่นเองนี่คือนะคะ นี่คือ The Chariot นี่คือ Six of Cups ความสุขของคุณครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขในรอบ 12 ปี ในรอบ 10 ปี นั่นเองนะคะ นี่คือเป้าหมายเส้นทางเป้าหมายการเงินของคุณชัดขึ้น คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน1,000,000%ค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ